เอาสิวันก่อนนะคะเราก็เพิ่งพูดถึงเรื่องของธนาคารในสหรัฐที่ล้มไปนะคะ มาวันนี้นะคะมีข่าวอีกนะคะ อันนี้จะเป็นธนาคารทางฝั่งยุโรปบ้างนะคะ credit suisse นะคะ ที่ประกาศผลประกอบการออกมานะคะ แล้วก็มันดูไม่ดีแล้วก็ทำให้หุ้นร่วงไปแบบระเนระนาดเยอะแยะมากมายนะคะ ทีนี้ค่ะวันนี้เราก็เริ่มมีมีความรู้สึกสงสัยแล้วใช่ไหมว่า จริงๆแล้วค่ะ เรื่องเหล่านี้มันพัวพันนัวเนียกันเนอะสำหรับจอยค่ะว่า จริงๆ ถ้าหากเรามองว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับประเทศไทยเราไหมนะคะ มันอาจจะดูไกลๆ มันอาจจะดูแบบเฮ้ยไม่ได้เกี่ยวโดยตรงเนาะ ยิ่งโดยเฉพาะอะของสหรัฐเนี่ยเขาบอกว่าธนาคารในประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ค่อยมีธุรกรรมกับธนาคาร svb สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าในทางของ credit suisse เนี่ยก็อาจจะมีบ้าง และอีกอย่างหนึ่งคือธนาคาร credit suisse เนี่ยค่ะเป็นธนาคารที่ไม่ใช่เล็กๆเลยนะ ไม่ได้จิ๊บๆเลยนะ เป็นธนาคารขนาดใหญ่ที่เป็นแบบเบอร์สองของสวิสเลยนะคะ แล้วก็แบบเออไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าธรรมดานะคะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังมีปัญหาเกิดขึ้น สิ่งที่จะอยากจะมาบอกวันนี้ก็คือ เออหลายๆคนอาจจะมองอย่างที่จอยเคยบอกไปแล้วแหละว่ามันดูไกลๆเนาะมันดูไกลตัวค่ะ มันดูไม่เกี่ยวกับเราหรือเปล่า แต่สำหรับจอยแล้วนะ อันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะว่ามันอาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรง แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะมองได้ว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ มันไม่แน่นอนเลยอะ วันนี้เราไม่รู้หรอกว่ามันอาจจะมีอะไรอยู่ตรงไหนที่มันซ่อนอยู่อีก อย่างเช่น ธนาคารอย่าง credit suisse เนี่ย ถ้าไม่มีข่าวจอยก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ติดตามอะไรขนาดนั้นว่ามันจะล้มหรือว่ามันจะแบบมีปัญหาอะไรมากมายขนาดนี้ แต่สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่า มันเกี่ยวข้องกันค่ะ สิ่งที่อยากให้ให้คิดเนี่ยว่า สหรัฐก็มาเกี่ยวกับยุโรป แล้วในยุโรปมันอาจธนาคารนี้มันอาจจะไปเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่มาทางเอเชีย แล้วทางเอเชียเดี๋ยวมันก็จะเกี่ยวกันไปต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าโลกใบนี้ค่ะ มันเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ เป็นหนึ่งเดียวกัน อันนี้ต้องจำคำนี้ไว้เลยนะว่า เมื่อก่อนประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะ ตอนจอยอยู่มหาลัยนะคะ จอยได้ยินคำนี้ครั้งแรกคือ globalization แต่วันนี้คนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ แต่มันคือก็คืออันนี้แหละว่าโลกอะค่ะ มันเชื่อมถึงกันไปหมด โลกอะมัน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 เกี่ยวข้องกันไปหมด ไม่ว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ อีกอย่างหนึ่งมันเกี่ยวในเรื่องของจิตใจด้วย อย่างถ้าสมมติวันนี้คุณเป็นนักลงทุน คุณเป็น เจ้าของกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณก็จะต้องเริ่มคิดแล้วแหละว่า มันต้องรู้สึกค่ะ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวโป้งโอ๊ยกระทบตึ้งอะไรเงี้ย แต่ว่ามันต้องรู้สึกกับว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้าง ซึ่งมันเป็นเรื่องของความเชื่อมั่นแล้วก็ความมั่นใจด้วย แล้วอะไรลึกๆที่มันซ่อนอยู่ในนั้นอีกล่ะ ที่เราไม่รู้อีกล่ะ คือจอยอ่ะอาจจะไม่ใช่คนที่จะตามเรื่องของเศรษฐกิจการเงินอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าคือจอยก็เป็นคนหนึ่งที่เรียนจบเรื่องเรียนจบเศรษฐศาสตร์ เรียนจบ เอ็ม บี เอ มา เราก็ชอบเรื่องเหล่านี้พอสมควร เพราะฉะนั้นพอมันมีเรื่องที่มันเป็นเหตุการณ์ใหญ่โตแบบนี้เกิดขึ้นค่ะ จอยก็เออมาตามนิดนึงเนาะ ก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้ทำงานด้านนี้เราก็ไม่ค่อยได้ตามเท่าไหร่ แต่พอมันมีอย่างเงี้ยเราก็โอเคเริ่มเริ่มดูมากขึ้นว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกบ้างเห็นปะ จากที่เราเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ติดตามค่ะ แต่เรายังต้องแบบเฮ้ย อะไรวะ แบบเนี้ย ยังต้องเฮ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะอ่ะ ยังก็ต้องแบบเออไปไปฟังไปฟังข่าวสิว่าเออเขาเขาเกิดมาจากอะไร ซึ่งอ่ะถ้าใครอยากรู้นะว่าเรื่องของธนาคารนะคะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังสั้นๆละกันแบบแบบพอที่จะอธิบายสั้นๆได้ก็คือ มันเป็นเรื่องของสภาพคล่อง ซึ่งสภาพคล่องของธนาคารตรงนี้ อันนี้ยกตัวอย่างของ เอส svb ก่อนในสหรัฐนะคะ เรื่องของสภาพคล่องตรงนี้ค่ะ มันก็เกิดมาจากหลายๆปัจจัยแหละ เรื่องของเงินเฟ้อ เรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยด้วย การที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยมันมีผลกระทบกับ การทำธุรกิจ กับธุรกิจต่างๆที่เอาเงินมาฝากอยู่ใน svb อยู่ในธนาคารเนี่ย แล้วพอธุรกิจเขามันเหมือนต้นทุนเพิ่มขึ้นค่ะ เงินฝากที่จะเข้ามาธนาคารก็น้อยลง ซึ่งเงินฝากที่เข้ามาในธนาคารเนี่ย มันก็เปรียบเสมือนแบบเป็น เป็นรายได้เนอะ เป็น เป็นสินค้าของธนาคารนะคะ เงินก็คือสินค้าของธนาคาร เขาก็เหมือน เอ่อ สภาพคล่องต่างๆ มันก็ลดลงไปนะคะ แล้วมันก็เชื่อมโยงกันไปหมดนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับสภาพคล่อง ในเรื่องเกี่ยวกับการบริหารของตัวธนาคารเอง ที่เอาเงินไปลงทุนกับอะไรพันธบัตรรัฐบาลนู่นนี่นั่นเนี่ยค่ะ มันก็กระทบนัวเนียกันไปหมดนะคะ แล้วในส่วนของสวิสล่ะ ธนาคารของสวิสนะคะ credit suisse ก็มีปัญหาเรื่องของผลประกอบการเหมือนกันนะคะ ที่ขาดทุนไปแบบโอ้โหมโหฬารมันตะไทยประมาณ สองแสน ล้านบาทกว่าๆได้นะคะ เยอะมากๆ ตรงนี้แหละ มันก็เป็นผลในเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อถือเชื่อมั่น การที่เพราะว่าธนาคารเนี่ยเป็นสถาบันที่มันเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความเชื่อมั่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเศรษฐกิจหรือว่าของประเทศ เพราะฉะนั้นเราปฏิเสธความเกี่ยวข้องไม่ได้ อาจจะไม่ได้เกี่ยวโดยตรง แต่มันเกี่ยวโดยใจก็ได้นะคะ คือใจมันก็ต้องรู้สึกตุ้มๆต่อมๆกันมาต่อมๆมา อย่างที่จอยบอกแล้ว ขนาดจอยเองไม่ได้ติดตามข่าวสักเท่าไหร่ จอยยังต้องหันกลับมามองเลยว่า เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนาะ แล้วจอยก็เลยอยากที่จะแบบ เออ ลองมาเล่าแบบง่ายๆให้ฟังนะคะ เผื่อว่าหลายๆคนที่เป็นเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจที่คือคุณจะไม่สนใจโลกภายนอกไม่ได้แล้ววันนี้เราจะต้องรู้บ้างว่าโลกใบนี้เกิดอะไรขึ้นนะคะ เพื่อที่เราจะได้เตรียมรับมือ อย่างวันนี้นะคะ หลายๆ กูรูหลายๆท่านหรือว่านักวิเคราะห์หลายๆท่านนะคะ ก็บอกเลยว่า วันนี้คุณจำเป็นจะต้องเก็บเงินสดเอาไว้นะคะ เพื่อที่ คือเก็บเงินสดเอาไว้ให้สามารถอยู่ได้ หก เดือนถึง หนึ่ง ปีอะค่ะ นั่นหมายความว่าไม่ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ มันอาจจะมีอะไรรุนแรงเราหรือเปล่าเราไม่รู้ แต่ถ้ามันเกิดมีขึ้นมา ถ้าคิดในเรื่องของ worst case นะคะ ถ้าเกิดมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น เราจะต้องอยู่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหากคุณกำลังคิดจะไปแบบจ่ายเงินลงทุนอะไรหนักๆอ่ะ ก็คิดดีๆนะคะ คิดให้มันเยอะๆ เยอะๆนิดนึงนะคะ ถ้าจะลงทุนสิ่งที่จอยอยากแนะนำว่ามันต้องลงทุนจริงๆ คือลงทุนกับตัวเองค่ะ ลงทุนในความรู้ตัวเองทำให้เราเก่งขึ้นโดยเฉพาะในออนไลน์ เพราะว่าวันนี้ถ้าคุณเป็นธุรกิจคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณปฏิเสธออนไลน์ไม่ได้ค่ะ มันเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจไปแล้ว ไม่ว่าธุรกิจเล็กธุรกิจใหญ่มันคือส่วนหนึ่ง ถ้าคุณยังแบบมีความรู้น้อยอยู่ คุณยังไม่ได้รู้จักมันจริงๆ คุณยังไม่ได้รู้วิธีการจริงๆที่จะใช้มันให้เกิดประโยชน์กับธุรกิจ ที่จะขยายธุรกิจอ่ะ คุณต้องเรียนรู้ค่ะ แล้วการเรียนรู้ตรงนี้มันไม่ได้ลงทุนอะไรมากเลยเป็นแสนล้านเลย ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเลย แต่ลงทุนแค่ไม่เท่าไหร่ หลักหมื่นอย่างเงี้ย อะ สมมุติการมาเรียนในคอร์สกับจอยอย่างเงี้ย หลักหมื่นอย่างเงี้ย แต่คุณสามารถใช้มันเพื่อไปสร้างธุรกิจ เพื่อไปขยายธุรกิจเป็นแสนเป็นล้านได้อะ เพราะฉะนั้นจุดเนี้ยมันคือจุดที่สำคัญจริงๆว่าถ้าคุณรู้เรื่องนี้ลงทุนกับตัวเองในเรื่องนี้ให้ตัวเองเข้าใจในเรื่องนี้ค่ะ มันจะเป็นโอกาส ไม่ว่ามันจะเกิดวิกฤตอะไรเนอะ ออนไลน์มันยังคือทางที่คุณไปได้ค่ะจริงๆ ไม่ว่าจะเกิดอะไรก็ตามมันไปได้จริงๆ เพราะคนบนโลกใบนี้ค่ะ ยังต้องกินต้องใช้ต้องซื้อเสื้อผ้าไหมต้องกินข้าวไหมต้องค่ะ มันต้องค่ะ แต่เขาจะใช้ที่ตรงไหน เงินเขาจะไปใช้อยู่ตรงไหน เขาอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังมากขึ้น แต่เขาก็ต้องใช้ เพราะฉะนั้นการที่คนอีกหน่อย ถ้ามันมีวิกฤตอะไรบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าคนจะต้องเลือกใช้ เขาก็จะต้องคิดค่ะว่าเงินที่เขาใช้ไปมันจะต้องคุ้มค่า เพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถใช้ออนไลน์เป็นประโยชน์ให้คนรู้สึกได้ถึงการจับจ่ายซื้อของกับคุณแล้วมันคุ้มค่า กินข้าวกับคุณแล้วมันคุ้มค่า เออ ซื้อของของคุณแล้วแบบ เออ ไม่เสียดายเงินอย่างเงี้ย ถ้าคุณสามารถสื่อสารแบบนี้ออกมาได้ผ่านออนไลน์ คุณคือผู้ชนะค่ะ แต่ถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องนี้เลย หรือคุณแบบรู้งูงูปลาปลา คุณแค่คิดว่าการทำออนไลน์เข้ามาไลฟ์สดเข้ามาทำคลิปไปวันๆ มันไม่ได้ช่วยอะไรค่ะ จริงๆ ถ้าคุณทำแบบงูงูงูปลาปลาจะบอกเลยว่าไม่ต้องทำดีกว่า เสียเวลา ถ้าจะทำ ทำจริงจัง เข้าใจมัน รู้วิธีการ รู้กลยุทธ์ รู้ว่าคุณจะสเกลธุรกิจเพิ่มยอดขาย จัดการทีม ทำยังไง ทำคอนเทนต์ยังไง ให้คนเขาเชื่อใจคุณ ให้คุณเป็นเบอร์ต้นๆในใจของลูกค้า สิ่งนี้ต่างหากที่คุณจะต้องลงทุนค่ะ เพราะไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรขึ้น คุณจะเป็นตัวเลือกของเขา วันนี้จอยก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนในการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ Online Business Starter ก็สามารถที่จะทักไลน์จอยมาได้ ไลน์ แอส ไอ ครูจอยนะคะ จอยมีทั้งคลาสสด และจอยมีทั้งออนไลน์ มีทั้งรูปแบบของการเรียนตัวต่อตัว mentor แล้วก็การเรียนเป็นกลุ่มนะคะ ถ้าสนใจก็ไลน์มาได้ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ